หาอาหารก่อน ว่าสิเอาปลากระป๋องเด้ หาปลากระป๋องมากินก่อน มืด อู้ มาม่ายังหลายหน่วยอยู่ ไว้ต้ม ได้ปลากระป๋องดิ บ่ตายแน่นี่ เรือไทย ตาเรือไทย ปลากระป๋อง เบิดแล้วบ่มี ขวดไว้ใส่เหล้า นี่ต้มมาม่าบ่ มาม่าญี่ปุ่น มาม่าอิหยังประเทศเกาหลี ยังบ่เคยกินอยู่ หัดกินอยู่จักมื้อหนึ่ง มาม่าเกาหลีก็ได้ เอา เบิดแล้วพอ อิหยังล่ะพี่ ผงชูรส เนี่ย สองอย่างนี่แหละ เข้ามันนี่ ต้มมาม่าก็ได้ปะ หามาไปต้ม คันบ่อันปลากระป๋องกับมาม่า สองอย่าง อันนี้ขวดเปล่านี่ ไว้ใส่เหล้า เหล้าขาว เห็นข่าวเขาเจ้าตายเป็นสิบ บ่คิดอยากแล้ว ย้าน <laughs> ย้านตาย กินยาดองตาย ข่าวเขาเจ้า กินยาดองตาย ว่าอะไร ปึกเว้ย ถ้วยมีตัว มาม่าเลยเฮา ไป อุ้ย เอาข้าวไปอุ่นนำ ข้าวหลายอยู่ โอ้ มดขึ้น เต็มติ๊บเลย ข้าวเหนียว เดี๋ยวจะเอาไปอุ่น โอ้ เป็นหวัด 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 ว่าคัดจมูกน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้ โอ้ ขยะ ปิว เอาขยะไปถิ่มนำ มันรก เอาขยะไปถิ่ม